คุณเคยสงสัยไหมว่าเมื่อความรักและความเชื่อใจถูกทำลาย มันจะเหลืออะไรบ้าง วันนี้คุณจะได้เห็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการหักหลังที่คุณอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน แต่ทว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนท้ายจะทำให้คุณตั้งคำถามกับชีวิตและทุกสิ่งที่คุณเคยเชื่อมาตลอดอย่าพลาด เพราะเรื่องนี้จะทำให้คุณไม่สามารถละสายตาไปจากหน้าจอได้จนกว่าจะจบ วันนี้เป็นวันที่ฉันจะไม่มีวันลืม ทุกอย่างเริ่มต้นจากความสงสัยที่เกิดขึ้นในใจฉัน ฉันเริ่มรู้สึกว่าอะไรบางอย่างไม่ถูกต้องในบ้านของเรา เมื่อเธอกลับมาจากที่ทำงานบ่อยครั้งที่เธอดูห่างเหินและใจลอย ทุกอย่างเริ่มสั่นคลอนในใจของฉัน เมื่อฉันเริ่มพบข้อความที่ไม่เหมาะสมในโทรศัพท์ของเธอ ความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ฉันไม่สามารถทนเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ คืนนี้ฉันตัดสินใจโทรหาพ่อแม่ของเธอ ฉันขอให้พวกเขามาที่บ้าน เพราะฉันต้องการให้พวกเขามาช่วยจับตัวชายคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตของเธอ ฉันบอกพวกเขาว่าฉันต้องการให้พวกเขาเห็นมันด้วยตาของพวกเขาเอง เวลาผ่านไปนานกว่าที่ฉันคิด จนกระทั่งในที่สุดพวกเขาก็มาถึง ฉันพาพวกเขาไปที่ห้องนอนของเรา พ่อแม่ของเธอดูตกใจเล็กน้อย แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนฉัน ในขณะที่เรากำลังยืนอยู่หน้าประตูห้องนอน เสียงกระซิบจากห้องดังออกมา หัวใจของฉันเริ่มเต้นเร็วขึ้น ฉันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เมื่อฉันเปิดประตู สิ่งที่ฉันเห็นทำให้ลมหายใจของฉันติดขัด ชายคนนั้นผู้ที่ฉันเคยคิดว่าเป็นเพื่อนสนิทของเธอ นั่งอยู่บนเตียงข้างเธอ ทั้งสองคนหันมามองเราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตกใจและกลัว พ่อแม่ของเธอทำท่าทางตกใจมาก แม่ของเธอกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ขณะที่พ่อของเธอหายใจแรงขึ้น ฉันยืนอยู่ที่นั่น มองสิ่งที่ไม่คาดคิด จิตใจของฉันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอพยายามพูด แต่เสียงของเธอแผ่วเบา ขอโทษนะ ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง ฉันไม่สามารถพูดอะไรได้ แค่ยืนมอง ความรู้สึกทั้งหลายตีกันอยู่ในใจ แต่ในขณะที่ทุกอย่างเงียบสงัด สิ่งหนึ่งที่ฉันได้ยินทำให้ฉันตกใจมากยิ่งขึ้น ประตูห้องยังคงเปิดกว้าง และฉันได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่งที่มาจากด้านหลัง มันไม่ใช่เสียงของใครในห้องนั้น มันเป็นเสียงของใครบางคนที่กำลังเดินเข้ามา แล้วฉันก็หันไป แต่สิ่งที่ฉันเห็นนั้นทำให้ฉันแทบไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องยังคงดำเนินต่อไป กรุณาติดตามตอนต่อไป ต่อจากตอนก่อนหน้า ฉันหันไปช้าๆ เสียงฝีเท้าที่ได้ยินนั้นหนักแน่นและมั่นคง หัวใจของฉันเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาจากอกทุกคนในห้องเงียบสนิท ไม่มีใครขยับแม้แต่ปลายนิ้ว แสงไฟจากโถงทางเดินสาดเข้ามา ทำให้เงาร่างของคนที่เดินเข้ามาดูใหญ่โตและน่ากลัว ฉันเพ่งมอง แล้วฉันก็เห็นชายอีกคนหนึ่ง ชายที่ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อน เขายืนอยู่ที่หน้าประตู สวมเสื้อเชิ้ตสีเข้ม สายตาเย็นชาและมั่นใจ เขามองไปรอบห้องอย่างสงบเหมือนคนที่รู้ดีว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครพูดอะไรออกมา แม้แต่ภรรยาของฉันก็เหมือนจะกลั้นหายใจ ชายคนนั้นยิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มที่ทำให้ฉันรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว เขาพูดขึ้นด้วยเสียงเรียบเย็น ฉันคิดว่าคงถึงเวลาที่ความจริงต้องเปิดเผยแล้ว ทุกคนในห้องหันมามองเขาพร้อมกัน แม่ของเธอเริ่มร้องไห้เบาๆ พ่อของเธอขมวดคิ้วแน่น ฉันยืนนิ่ง สับสน ไม่เข้าใจว่าเขากำลังพูดถึงอะไร ชายคนนั้นก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว เขามองตรงไปที่ฉัน นายไม่รู้เลยใช่ไหมว่าฉันคือใคร ฉันพูดไม่ออก แค่ส่ายหัวเบาๆ เขาหัวเราะในลำคอ ฉันไม่ใช่แค่คนรักของเธอ ฉันคือคนที่อยู่ใกล้นายมากกว่าที่นายคิด คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางอกฉัน ทุกอย่างหมุนวนในหัว ภาพในอดีตย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว แล้วฉันก็เริ่มสงสัย สิ่งที่ฉันเห็นในตอนนี้อาจไม่ใช่เพียงเรื่องของการนอกใจ เสียงลมหายใจของทุกคนดังขึ้นพร้อมกัน บรรยากาศในห้องหนักจนแทบหายใจไม่ออก ฉันรู้ว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปจะไม่ใช่แค่เรื่องของความรักที่ทรยศ เรื่องราวยังไม่จบความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยในตอนต่อไป ต่อจากตอนก่อนหน้า ความเงียบในห้องนั้นช่างหนักหน่วง ทุกคนต่างจับจ้องไปที่ชายคนที่เพิ่งเข้ามา เขามองไปที่ภรรยาของฉัน แล้วหันมามองที่พ่อแม่ของเธอที่ยืนตัวแข็งทื่อ รอยยิ้มของเขายังคงอยู่ แต่ท่าทางของเขากลับดูอ่อนโยนขึ้น ทุกคนคงสงสัยว่าใครกัน ฉันคือเพื่อนเก่าของเธอ เขาพูดพร้อมกับจ้องมองไปที่ภรรยาของฉัน ที่เป็นมากกว่าคำว่าเพื่อน ภรรยาของฉันพยายามกลั้นน้ำตา เธอก้มหน้าไม่ยอมสบตากับใคร แม่ของเธอกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เริ่มร้องไห้เสียงสะอื้น พ่อของเธอถอนหายใจ เหมือนกับว่าทุกอย่างเริ่มลงตัวในความคิดของเขาแล้ว ชายคนนั้นยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อไปว่า ฉันรู้ว่าเธอจะต้องรักฉัน แต่เธอไม่ได้เลือกเพราะตอนนี้ฉันคือคนที่เธอต้องการ เขาหันมองไปที่ฉัน สายตาของเขาก็เต็มไปด้วยความท้าทาย นายไม่เคยรู้เลยใช่ไหม ว่าผู้หญิงที่อยู่ข้างๆนายไม่ได้รักนายอย่างที่นายคิด ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาทับตัวฉัน แค่คำพูดของเขาก็เหมือนมีดที่ฝังลึกในหัวใจ พ่อของเธอเริ่มถามเสียงเข้ม คุณหมายความว่าอย่างไร คุณพูดอะไรไร้สาระ ชายคนนั้นยิ้มอย่างขมขื่น มันไม่ไร้สาระหรอกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนี่มันมีเหตุผลของมัน แล้วภรรยาของฉันก็พูดขึ้น เสียงของเธอแผ่วเบา ใช่ฉันรักเขา คำพูดนี้เหมือนกับการตอกย้ำให้ทุกคนในห้องรู้สึกถึงความจริงที่ไม่มีทางหนีไปได้ น้ำตาของเธอเริ่มไหลออกมา สายตาของเธอไม่กล้าเงยขึ้นมามองใคร ฉันยืนอยู่ที่นั่นปวดร้าวแต่ในขณะเดียวกันความโกรธก็กำลังพุ่งขึ้นมา มันเหมือนกับว่าฉันสูญเสียทุกสิ่งไปในชั่วข้ามคืน ฉันมองไปรอบๆห้องพ่อแม่ของเธอยืนอยู่ข้างๆฉันทั้งสองคนดูเหมือนจะไม่สามารถยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แล้วชายคนนั้นก็หันไปพูดกับพ่อแม่ของเธอผมรู้ว่ามันยากที่จะรับฟังแต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของเขาและเธอมันเกี่ยวข้องกับทุกคนในห้องนี้ ความเครียดที่สะสมอยู่ในอากาศเริ่มทวีคูณขึ้นทุกคนมองหน้ากันเสียงของการหายใจที่หนักหน่วงคือเสียงเดียวที่สามารถได้ยินได้ในขณะนั้น พ่อของเธอเริ่มขยับตัวมันจะต้องมีคำอธิบายที่ดีกว่านี้คุณสองคนจะต้องรับผิดชอบ ชายคนนั้นยิ้มและพยักหน้าผมเข้าใจครับผมพร้อมจะรับผิดชอบ ในขณะที่ทุกคนเตรียมพร้อมที่จะพูดต่อฉันก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ขาดหายไป และเมื่อฉันกำลังจะพูดอะไรออกไป ประตูห้องก็เปิดออกอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นเสียงของใครคนหนึ่งที่ทำให้หัวใจของทุกคนเต้นรัวอีกครั้ง เรื่องราวยังคงดำเนินต่อไปสถานการณ์กำลังจะพลิกผันในไม่ช้า เสียงประตูที่เปิดออกดังขึ้นในความเงียบงันของห้อง ทุกคนหันไปมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตกใจ และในขณะนั้นร่างของชายคนหนึ่งที่ไม่คาดคิดก็ปรากฏตัวอยู่ที่ประตู เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาดท่าทางมั่นใจเหมือนกับว่าเขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ทุกสายตาพุ่งไปที่เขาทันที ชายคนนี้เขาคือใครกัน ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวฉัน พ่อแม่ของภรรยาฉันมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ภรรยาของฉันหันไปมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสับสน ชายคนนั้นยิ้มบางๆก้าวเข้ามาอย่างช้าๆและพูดเสียงต่ำผมคือนักธุรกิจที่ภรรยาของคุณพูดถึงบ่อยๆคำพูดนั้นเหมือนกับสายฟ้าที่ฟาดลงกลางอก ภรรยาของฉันเบือนหน้าหนีน้ำตาเริ่มไหลรินออกมา คุณคุณคือใครพ่อของเธอถามด้วยเสียงแหบแห้ง ชายคนนั้นมองไปที่พ่อแม่ของเธอและตอบด้วยเสียงที่มั่นคง ผมคือคนที่ภรรยาของคุณเคยพูดว่าเขาคือผู้ชายที่ทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตชีวา ผมคือคนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอมาก่อนแต่ตอนนี้ผมจะอยู่ในชีวิตของเธอตลอดไป ทุกคนในห้องนั้นยืนนิ่งเหมือนกับว่าทุกคำพูดที่ออกจากปากชายคนนั้นเป็นอาวุธที่แหลมคม ฉันแทบไม่สามารถหายใจได้ เสียงของการหายใจของทุกคนในห้องชัดเจนขึ้น ชายคนนั้นเดินไปหาภรรยาของฉัน เขายื่นมือออกไปเพื่อสัมผัสเธอแต่ภรรยาของฉันถอยห่าง คุณทำแบบนี้ไม่ได้ฉันตะโกนออกไป แต่คำพูดของฉันดูเหมือนไม่มีความหมายในห้องที่เต็มไปด้วยความเครียดนี้ ชายคนนั้นหันมามองฉัน คุณคงรู้แล้วใช่ไหมครับความรักมันไม่สามารถควบคุมได้ เขาพูดแล้วหันไปมองภรรยาของฉัน เธอไม่ต้องรู้สึกผิดเพราะในที่สุดแล้วเราทุกคนก็ต้องยอมรับความจริง ภรรยาของฉันเริ่มสะอื้นออกมา ขอโทษนะฉันไม่เคยคิดว่าจะมาถึงจุดนี้ น้ำตาของเธอไหลลงมาสายตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวด แต่ทุกคนในห้องยังคงเงียบไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วชายคนนั้นก็หันกลับไปหาฉัน คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ความรักของเธอเป็นสิ่งที่คุณไม่มีวันควบคุมได้ เขาพูดพร้อมกับยิ้มที่ดูเหมือนจะเป็นการท้าทาย ในตอนนี้ทุกคนในห้องต่างรู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังพังทลายลง แต่ความจริงที่เราต้องยอมรับก็คือ ความรักมันไม่เคยมีขอบเขตความเงียบในห้องกลับมาครอบงำอีกครั้ง ฉันยืนนิ่งพยายามควบคุมตัวเองแต่ความรู้สึกเจ็บปวดในใจมันลึกเกินกว่าที่จะกลั้นไว้ได้ ชายคนนั้นยังคงยืนอยู่สายตาของเขาหยุดอยู่ที่ภรรยาของฉันแสดงออกถึงความมั่นใจที่น่ากลัว และเขาก็พูดขึ้นอีกครั้งตอนนี้มันชัดเจนแล้วไม่มีอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ได้ ภรรยาของฉันน้ำตายังคงไหลรินพยายามหันมามองฉัน ฉันฉันขอโทษฉันไม่เคยต้องการให้มันถึงขนาดนี้ เสียงของเธอสั่นเครือแต่ในขณะเดียวกันมันก็เต็มไปด้วยความเสียใจ พ่อแม่ของเธอไม่ได้พูดอะไรพวกเขายืนนิ่งเหมือนกำลังประมวลผลทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ชายคนนั้นหันกลับมาหาฉันยิ้มบางๆอย่างเย็นชา ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้มันก็แค่เรื่องของการยอมรับ ไม่ต้องเสียเวลาโทษใครมันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เขาหันกลับไปหาภรรยาของฉันแล้วพูดอีกครั้งและเธอก็ต้องตัดสินใจจะอยู่กับเขาหรืออยู่กับฉัน คำพูดนั้นทำให้ทุกอย่างในห้องดูเหมือนจะหยุดลง แม่ของภรรยาฉันเริ่มร้องไห้เบาๆขณะที่พ่อของเธอขยับตัวไปข้างหน้า ไม่คุณสองคนต้องรับผิดชอบคุณต้องคิดให้ดีถึงสิ่งที่ทำไป ชายคนนั้นไม่แสดงท่าทีอะไรเขายังคงยิ้มบางๆทุกคนต้องเจอกับความจริงไม่มีอะไรซ่อนเร้นและไม่ต้องหาทางออก เขาหันมามองฉันอีกครั้งสายตาของเขาดูเหมือนจะท้าทาย คุณคิดว่าเราจะหลบหนีจากมันได้หรือ ฉันไม่ตอบ เพียงแค่ยืนนิ่งพยายามจับตัวเองให้อยู่ แต่ในใจความโกรธเริ่มรุนแรงขึ้น ฉันไม่สามารถยอมรับสิ่งที่เขาพูดได้แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงความผิดที่ภรรยาของฉันก่อขึ้น เสียงของภรรยาดังขึ้นอีกครั้งครั้งนี้เธอพูดด้วยเสียงที่เด็ดขาดกว่าเดิม ฉันฉันเลือกที่จะไปกับเขา คำพูดนั้นเหมือนกับการปิดฉากทุกสิ่งในห้อง ทุกคนหยุดหายใจและเวลาราวกับหยุดนิ่งไปชั่วขณะ พ่อแม่ของเธอหันมามองพวกเขาดูเหมือนจะตกใจเกินกว่าจะพูดอะไร ฉันมองไปที่ภรรยาของฉันใจของฉันแตกสลาย ความรักที่ฉันเคยให้กับเธอมันเหมือนกับว่าไม่มีความหมายอีกต่อไป ชายคนนั้นหันมามองฉันด้วยสายตาที่เหมือนจะชนะ มันคือการเลือกของเธอ นายไม่สามารถควบคุมได้ และเขาก็หันหลังเดินออกไปจากห้อง ภรรยาของฉันตามไปทันที ในขณะที่พวกเขาทั้งสองเดินออกจากห้องไป ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งใบของฉันพังทลายลง ทุกสิ่งที่เคยรักทุกอย่างที่เคยเชื่อ ตอนนี้มันเหมือนจะเป็นแค่ความฝันที่หายไปในพริบตา พ่อแม่ของภรรยาฉันยังยืนอยู่ตรงนั้น พวกเขาดูเหมือนจะไม่รู้จะพูดอะไร คำพูดสุดท้ายของพวกเขาคือการถอนหายใจอย่างหนัก และในที่สุด ฉันก็ได้แต่ยืนมองประตูที่ปิดลงไปอย่างช้าๆ จากนี้ไปทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล หลังจากที่ประตูปิดลง ห้องที่เคยเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยและความตึงเครียดกลับกลายเป็นที่เงียบสนิท ฉันยืนนิ่งอยู่กลางห้อง ทุกอย่างในหัวของฉันดูเหมือนจะเบลอไปหมด แม้แต่เสียงหายใจของตัวเองก็กลายเป็นเสียงที่ไกลออกไป พ่อแม่ของภรรยาฉันยังคงยืนอยู่ สายตาของพวกเขาก็ยังคงเต็มไปด้วยความตกใจและความเศร้า ในที่สุด แม่ของภรรยาฉันก็เป็นคนแรกที่พูดออกมา เสียงของเธอสั่นเครือ ทำไม ทำไมมันถึงได้กลายเป็นแบบนี้ คำถามนั้นสะท้อนอยู่ในหัวของฉัน ราวกับว่าโลกทั้งใบกำลังถามคำถามเดียวกันกับฉัน ทำไมมันถึงเกิดขึ้น ทำไมสิ่งที่ฉันรักที่สุดถึงทรยศฉัน พ่อของภรรยาฉันก้าวเข้ามาใกล้ มือของเขาจับที่ไหล่ของฉัน ลูกชายเราต้องยอมรับความจริง เขาพูดด้วยเสียงที่นุ่มนวล แต่ก็เต็มไปด้วยความหนักแน่น บางครั้งชีวิตมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวัง เขาพูดต่อไป ความรักมันไม่ได้แปลว่าจะไม่เคยมีปัญหา แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องทนทุกข์ไปตลอดชีวิต ฉันหันไปมองเขา พยายามรวบรวมสติ แต่ในหัวก็ยังคงหมุนวนอยู่ คุณคิดว่าเธอจะกลับมาหาผมไหม ฉันถามออกไปด้วยเสียงที่เบา ราวกับไม่มั่นใจในคำถามนั้นเอง พ่อของเธอยิ้มอ่อน ผมไม่รู้แต่สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือให้เวลาทุกคนได้คิดและรักษาบาดแผลที่เกิดขึ้น คำพูดของเขาทำให้ฉันรู้สึกถึงความหวังบางอย่าง แม้ว่ามันจะยังไม่สามารถลบความเจ็บปวดที่ฉันรู้สึกได้ แต่มันก็คงเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ฉันสามารถทำได้ในตอนนี้ เวลาผ่านไป ความคิดของฉันก็เริ่มมีความชัดเจนขึ้น แม้ว่าฉันจะยังไม่สามารถยอมรับได้ทั้งหมด แต่มันก็ต้องมีทางที่ต้องเดินต่อไป ในขณะที่พ่อแม่ของเธอเริ่มพูดคุยกันเบาๆ ฉันก็หันไปมองที่ประตูที่ปิดไป และในใจของฉันความสงสัยยังคงฝังลึกอยู่ ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือของภรรยาของฉัน เธอเลือกแล้ว แต่ฉันก็ยังคงสงสัยว่าเธอจะรู้สึกอย่างไรในวันข้างหน้า จะมีวันหนึ่งไหมที่เธอจะกลับมาหาฉัน หรือว่าเธอจะตัดสินใจเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่เคยหันหลังกลับ ทุกคำถามนั้นยังคงอยู่ในใจ แต่คำตอบมันยังห่างไกลเกินกว่าจะคาดเดาหลายวันหลังจากนั้นฉันยังคงไม่สามารถหลุดพ้นจากความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้นในใจ ทุกอย่างในบ้านยังคงเหมือนเดิมแต่ฉันรู้สึกเหมือนโลกของฉันถูกเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงของการหายใจในห้องนอนยังคงเงียบสงัดไม่มีการพูดคุยหรือเสียงหัวเราะเหมือนในอดีต ภรรยาของฉันหายไปแล้วเหลือเพียงแค่ความว่างเปล่าในทุกมุมของบ้าน พ่อแม่ของเธอยังคงมาเยี่ยมบ้างพยายามปลอบใจฉันแต่บางครั้งมันก็ยากที่จะรับฟังคำปลอบใจจากใคร ทุกคำพูดที่พวกเขาพูดมันเหมือนจะไปไม่ถึงใจของฉัน มันเหมือนกับการโยนคำพูดลงในทะเลที่ไม่เคยมีวันหยุดสงบ ทุกครั้งที่ฉันหลับตาภาพของภรรยาฉันยังคงแวววับในหัว น้ำตาที่เธอหยดลงบนแก้มสายตาที่หลบเลี่ยงทุกการกระทำของเธอมันเป็นเหมือนภาพที่ติดตามไม่ยอมจากไป และชายคนนั้นผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตเธอ เขาทำให้ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องที่ยากจะทำใจได้ วันหนึ่งฉันนั่งอยู่ในสวนหลังบ้านมองดูแสงแดดที่เริ่มหรี่ลงหลังต้นไม้ ลมพัดผ่านเบาๆมันทำให้ฉันรู้สึกเย็นขึ้นเล็กน้อยแต่ใจของฉันกลับไม่รู้สึกเย็นสบาย ในขณะที่ฉันนั่งอยู่มือถือของฉันสั่น มันเป็นข้อความจากหมายเลขที่ฉันไม่คุ้นเคย ฉันเปิดมันขึ้นมาและเห็นข้อความสั้นๆที่ทำให้หัวใจของฉันสถาน ฉันขอโทษที่ทำให้คุณต้องผ่านสิ่งนี้แต่บางครั้งชีวิตมันก็ไม่สามารถควบคุมได้ฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจ ข้อความนั้นมาจากภรรยาของฉัน และในทันทีความรู้สึกที่เคยอึดอัดก็พุ่งขึ้นมา คำขอโทษนั้นเหมือนกับการเปิดช่องว่างในใจของฉันที่ฉันยังไม่เคยได้แสดงออกไป ในขณะเดียวกันมันก็ดูเหมือนจะเป็นการสรุปทุกสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากที่อ่านข้อความนั้นฉันเริ่มนั่งเงียบหัวใจของฉันเริ่มรู้สึกหนักขึ้น ในที่สุดฉันก็เริ่มรับรู้ว่าเธอจะไม่มีทางกลับมา ทุกคำขอโทษในโลกนี้อาจไม่สามารถกลับเวลาไปยังจุดเดิมได้ แต่บางครั้งการปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไปก็เป็นการทำให้ตัวเองได้เดินต่อไป ในที่สุดฉันตัดสินใจเดินออกจากสวนก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่เพราะฉันพร้อมที่จะลืมแต่เพราะฉันต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตใหม่ โดยไม่มีเธออยู่ข้างๆการเดินไปข้างหน้าของฉันเริ่มมีความหมายในที่สุด แม้ว่าฉันจะรู้สึกเหมือนกับว่าฉันต้องทิ้งบางสิ่งที่สำคัญไปแต่ก็ยังมีบางสิ่งที่ฉันต้องยืนหยัดเพื่อมัน ทุกวันที่ฉันตื่นขึ้นมาฉันรู้สึกเหมือนตัวเองต้องสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง ทุกย่างก้าวที่ฉันก้าวออกไปจากบ้านทุกครั้งที่ฉันมองไปรอบๆฉันเริ่มเห็นสิ่งใหม่ๆที่เคยถูกมองข้ามไป ในช่วงแรกมันยากมาก ทุกที่ที่ฉันไปทุกคนที่ฉันพบทุกสิ่งรอบตัวมันคอยเตือนฉันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ตอนนี้ฉันเริ่มเรียนรู้ที่จะยิ้มให้กับตัวเอง แม้ว่าโลกจะไม่เหมือนเดิมแต่ฉันก็เริ่มเข้าใจว่าทุกการสูญเสียคือการเรียนรู้และทุกความเจ็บปวดจะกลายเป็นบทเรียน เวลาผ่านไปความรู้สึกของการสูญเสียเริ่มเบาบางลงแต่ไม่เคยหายไป บางคืน ฉันยังคงนั่งอยู่คนเดียวในห้อง รู้สึกถึงความเงียบที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการพูดคุย แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นความสงบที่เต็มไปด้วยความคิดที่ลึกซึ้ง วันหนึ่ง ขณะที่ฉันเดินไปตามถนน ฉันพบผู้หญิงคนหนึ่ง เธอยิ้มให้ฉัน สายตาของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความรู้สึกที่ไม่มีการคาดหวังอะไรจากกัน แค่การยิ้มแย้มในเวลานั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนชีวิตยังมีบางสิ่งที่สามารถเริ่มใหม่ได้ เราพูดคุยกันสักพัก และฉันรู้สึกว่าแค่การพูดคุยกันก็ทำให้หัวใจของฉันเบาลง เธอไม่ได้มาพร้อมกับการคาดหวังหรือความกดดันใดๆ เธอแค่เป็นคนที่อยู่ในเวลานั้น แม้ว่าเธอจะไม่ใช่คนที่จะเข้ามาทดแทนที่ภรรยาของฉัน แต่การพบปะครั้งนั้นทำให้ฉันเริ่มเข้าใจว่า บางครั้งการเริ่มใหม่ไม่จำเป็นต้องหมายความว่าต้องลืมสิ่งที่ผ่านมา มันหมายถึงการยอมรับมัน และการเดินไปข้างหน้า ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าชีวิตจะพาฉันไปที่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันรู้คือ การที่ฉันยังคงมีชีวิตอยู่และก้าวต่อไป มันเองก็เป็นชัยชนะอย่างหนึ่ง และในที่สุด ฉันก็เริ่มรู้ว่าทุกสิ่งในชีวิตมีเหตุผลแม้ว่าเราไม่สามารถเข้าใจมันได้ในขณะนั้น ชีวิตเดินหน้าต่อไปในจังหวะที่เงียบสงบ แต่ในใจของฉันยังคงมีความสงสัยเล็กน้อย ความรู้สึกที่ไม่สามารถปล่อยไปได้ ทุกครั้งที่ฉันตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ฉันมักจะคิดถึงวันเก่าๆ ถึงเสียงหัวเราะ ถึงความรักที่เคยมี แต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็เริ่มเข้าใจว่าบางครั้งการปล่อยวางก็เป็นวิธีเดียวที่เราจะสามารถเดินไปข้างหน้าได้ ชีวิตเริ่มดีขึ้นในบางแง่มุม แม้จะไม่มีภรรยาของฉันอยู่ แต่ฉันเริ่มพบความสงบในตัวเอง ฉันเริ่มใช้เวลาในการค้นหาสิ่งใหม่ๆ ทั้งในงาน ในความสัมพันธ์กับเพื่อนๆ และในความชอบส่วนตัวที่ถูกละเลยไป ทุกการกระทำเล็กๆน้อยๆที่ฉันทำ ทุกครั้งที่ฉันพบตัวเองยิ้มกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันเหมือนกับการสร้างความแข็งแกร่งในตัวเอง วันหนึ่ง ขณะที่ฉันเดินไปตามสวนสาธารณะ ฉันเห็นครอบครัวหนึ่งที่กำลังนั่งอยู่บนม้านั่ง เด็กๆกำลังเล่นกับลูกบอล พ่อและแม่กำลังนั่งข้างๆ พูดคุยและหัวเราะกัน ฉันยิ้มให้กับตัวเอง รู้สึกถึงความสุขในความเรียบง่ายของชีวิต บางครั้ง ความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งใหญ่ๆที่เราคาดหวัง แต่มันอยู่ในช่วงเวลาที่เราใช้ร่วมกับคนที่เรารัก แม้ว่าเราจะไม่ได้มีทุกอย่างตามที่ต้องการ และในวันนั้น ฉันเริ่มรู้สึกว่าแม้จะมีการสูญเสียในอดีต แต่ชีวิตก็ยังคงมีความหมาย มันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ความไม่สมบูรณ์นั้นกลับทำให้ชีวิตมีความงามในตัวมันเอง ฉันไม่ได้รับคำตอบทั้งหมดจากชีวิต แต่ฉันเริ่มเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น และเดินต่อไปข้างหน้า ทุกครั้งที่ฉันมองไปที่ท้องฟ้า ฉันนึกถึงช่วงเวลาที่ผ่านมา แม้ว่าอาจจะไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมด แต่ในที่สุดฉันก็เข้าใจว่าความเจ็บปวดและการสูญเสียไม่ได้ทำให้เราจบสิ้น มันทำให้เรามีโอกาสที่จะเติบโต เรียนรู้ และเข้าใจตัวเองมากขึ้น ฉันเริ่มมองโลกในแง่บวกมากขึ้น เริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆ และที่สำคัญที่สุด เริ่มเห็นความหมายของการมีชีวิตอยู่ในแต่ละวัน แม้ว่าฉันจะยังคงมีคำถามในใจ แต่ฉันก็รู้ว่าคำตอบนั้นจะมาในเวลาที่เหมาะสมวันเวลาผ่านไป และความรู้สึกในใจของฉันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามการเรียนรู้ที่สะสมขึ้น ความเจ็บปวดจากการสูญเสียเริ่มหายไปในทิศทางที่ไม่เคยคาดคิด แม้ว่ามันจะไม่หายไปทั้งหมด บางครั้ง ฉันยังคงรู้สึกถึงการขาดหายไปของคนที่เคยอยู่ข้างๆ แต่บางครั้งก็รู้สึกขอบคุณที่ชีวิตได้สอนฉันให้เรียนรู้จากความผิดพลาด ฉันเริ่มให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้น ด้วยการทำสิ่งที่ทำให้ใจฉันสงบ การอ่านหนังสือ การเดินทาง การฝึกสมาธิ ทุกอย่างเริ่มทำให้ฉันเข้าใจว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามี แต่มันขึ้นอยู่กับความสามารถในการยอมรับและหาความสุขในทุกช่วงเวลา วันหนึ่ง ขณะที่ฉันเดินเล่นในสวนที่เคยมาเมื่อหลายเดือนก่อน ฉันเห็นผู้หญิงคนนั้นที่เคยพบในวันนั้น คราวนี้เธอกำลังนั่งอยู่บนม้านั่ง ยิ้มให้กับโลก และเธอก็หันมามองฉันเมื่อเห็นว่าเราทั้งสองกำลังเดินเข้าหากัน คุณดูดีขึ้นนะ เธอพูด และฉันก็ยิ้มให้เธอ การพบกันครั้งนี้รู้สึกเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่แค่กับเธอ แต่กับตัวฉันเอง มันไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่ที่เกี่ยวกับความรัก แต่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เกี่ยวกับการค้นหาความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ต้องพึ่งพาความสัมพันธ์หรือสิ่งภายนอก เราคุยกันในเรื่องเล็กน้อย เรื่องทั่วไปที่ทำให้เราหัวเราะและรู้สึกถึงความสุขที่เรียบง่าย และในขณะนั้น ฉันรู้สึกว่าฉันได้เริ่มต้นใหม่จริงๆ โดยไม่ต้องมีเงาของอดีตคอยตามหลอกหลอน เธอไม่ได้เข้ามาทดแทนใคร เธอแค่เป็นคนที่ช่วยให้ฉันรู้สึกว่า ในทุกความเจ็บปวด ยังมีความหวังที่จะค้นหาความสุขในชีวิต เวลานั้น ฉันรู้สึกว่าการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตและเดินไปข้างหน้าไม่ใช่การหนี แต่มันเป็นการเติบโต การเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและให้โอกาสกับชีวิตใหม่ การพบกันครั้งนี้ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของบางสิ่ง แต่มันคือการยอมรับว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลง และบางครั้ง การปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามทางของมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้ เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ ความเจ็บปวดเริ่มหายไป แต่ก็ยังคงเหลือร่องรอยบางอย่างในใจที่ทำให้ฉันไม่ลืมทุกสิ่งที่เกิดขึ้น การเดินทางของชีวิตไม่ได้มีทางตรงหรือเส้นชัยที่ชัดเจน มันเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้ การเผชิญหน้ากับความจริง และการหาความหมายในสิ่งที่เคยสูญเสีย ฉันเริ่มรู้สึกว่าการปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราลืม แต่มันคือการยอมรับว่าไม่ทุกอย่างในชีวิตสามารถควบคุมได้ บางครั้งเราต้องเดินไปข้างหน้าด้วยการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบนั้น และเชื่อว่าทุกความเจ็บปวดจะกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตขึ้น ในที่สุด ฉันก็ได้เรียนรู้ว่าบางครั้งคำตอบที่เราตามหามาตลอดชีวิตไม่จำเป็นต้องมาในรูปแบบที่เราคาดหวัง บางทีคำตอบนั้นอาจจะซ่อนอยู่ในความเงียบ หรือในความสัมพันธ์ที่ไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แม้ว่าฉันยังคงสงสัยในบางสิ่ง ฉันก็ไม่ยึดติดกับคำถามนั้นอีกต่อไป ชีวิตยังคงดำเนินไป และฉันยังคงมีโอกาสที่จะเรียนรู้ เปลี่ยนแปลง และรักในตัวเองได้มากขึ้น และในทุกๆวัน ฉันเริ่มเข้าใจว่าความสุขไม่ได้มาจากการพยายามควบคุมทุกสิ่ง มันมาจากการให้โอกาสตัวเองได้หายใจ ให้โอกาสชีวิตได้เปลี่ยนแปลง และยอมรับว่าทุกสิ่งมีจังหวะของมันเอง บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าจะไปไหน แต่ก็รู้ว่าเราได้เดินไปข้างหน้าแล้ว และการก้าวไปข้างหน้าก็เพียงพอ ฉันมองไปที่ท้องฟ้า รู้สึกขอบคุณสำหรับทุกการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าบางครั้งมันจะเจ็บปวด แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตก็มีเหตุผลของมัน ฉันไม่ได้ต้องการคำตอบทั้งหมดอีกต่อไป แต่สิ่งที่ฉันต้องการคือการเดินไปข้างหน้า โดยรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือส่วนหนึ่งของการเดินทาง และในตอนนี้ ฉันก็พร้อมแล้วที่จะรับมือกับสิ่งที่มาถึง แม้ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด แต่ฉันก็พร้อมที่จะเผชิญหน้า เพราะบางครั้ง การเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆ คือสิ่งที่ทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น